คำว่าบ้านนี่มันบานปลายจริงๆนะครับ เดี๋ยวต่อนู่นเติมนี่ไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ยผมก็จะต้องต่อหลังคาด้านหน้าตรงนี้ยื่นออกมาเพื่อเป็นการสาดกันแดดกันฝนที่จะสาดเข้ามาหน้าบ้านอีกแล้วนะครับ ผมจะต่อเป็นหลังคาซ้อนลงมาอีกชั้นหนึ่งนะครับ ซึ่งจั่วมันก็จะเฉียงๆแบบนี้จะได้ไม่บังพื้นที่หน้าบ้านนะครับ มันก็จะเป็นการสาดในช่วงบนนะครับ เหล็กที่ผมใช้เนี่ยจะเป็นเหล็กกล่อง3คูณนิ้วครึ่งนะครับ ก็จะใช้ร่วมกับเหล็กกล่อง2คูณ1ร่วมด้วยนะครับ หลังคาส่วนนี้จะเป็นหลังคาแบบโชว์โครงเหล็กใต้หลังคานะครับ ตัวแปรตัวคานเราก็จะใช้ร่วมกันไปเลย มันก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ สวยแล้วก็ประหยัดด้วย เวลาที่เราติดตั้งไม้ เราก็จะวางแผ่นไม้ลงบนเหล็กแล้วก็ยึดกับเหล็กได้เลยนะครับ โดยไม่ต้องใส่แปรเพิ่ม แล้วเดี๋ยวเราก็ติดแผ่น shingle roof เข้าไปเหมือนกับหลังคาตัวเดิมนะครับ มันก็จะช่วยกันแดดกันฝนได้เยอะเลยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะต้องรีบทำให้เสร็จภายใน 2 วันนะครับ เพราะว่าพายุฤดูร้อนกำลังจะมาแล้วครับ ผมก็จะใช้เป็นหลังคา shingle roof เหมือนเดิมนะครับ เพื่อนๆก็จะได้เห็นไลฟ์สดการทำงานการติดตั้งหลังคา shingle roof อีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็ยังไงฝากติดตามช่างโจ๊ก ลำปางได้ทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับผมโอเคครับผมบ๊ายบายครับ